Orasa Akhaza
ชุ่มเก่าไง
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะไปหาใคร
อ๋อ น้องแกะค่ะ
อาคาบจีเนี่ยเดี๋ยวคนเลย
จูมิ
เอ้ย
อะไรนะ
ยอ
ยอยอนะคะวันนี้เราจะไปหาน้องแกะนะคะ
น้องยอค่ะน้องไม่ใช่น้องยอน้องยอ
นี่นะคะก็จะมี
โอ้โห
สาวๆแก๊งเดิมอีกแล้วนะคะทุกคนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เมื่อกี้พี่คิ้วแบบแกล้ง
โชเฟอร์ของเรานะคะพี่ก้านนะคะนี่นะคะ
เอาเถอะ ฝากกุญแจบ้านไว้จะที่
ตอนนี้คือเราอยู่บนดอยนะคะและเราก็กำลังจะลงไปในเมืองนะคะไปหาน้องแกะ
ลงไปในเมืองได้ไงเที่ยวดอยสู่ดอย
คือกว่าจะไปหาน้องแกะได้ถือว่าระยะทางไกลอยู่นะคะประมาณ กี่โลนะ ไม่รู้นะคะทุกคน
ตกลงมีแกะใช่ไหม
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะ ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
คือ
โทษลงไปหน้าเบี้ยว
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะแต่ว่าคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าข้างในเนี่ยน้องแกะจะน่ารักขนาดไหนเข้าไปดูเลยนะ
ว้าวจากดอยสู่ดอย
คือแบบ รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้าง
สุดยอดมากค่ะคือแบบว่าหนทางเนี่ยเยอะไกลมากค่ะแต่ว่า เราจะไปดูกันนะคะว่ามันคุ้มกับที่หนทางมันไกลขนาดนี้
บีเชื่อลง
คือทุกคนวิวแบบดีมากอ่ะ คือสุดยอดเดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ นี่นะคะเรามากันแบบหลายคนอยู่นะคะ
มันก็เป็นครอบครัว
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่อาข่าฟาร์มวิวแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องจ่ายค่าเข้า 100 บาทนะคะ แล้วเขาจะให้เราเลือกน้ำได้หนึ่งอย่างนะคะ ถึงจะได้เข้าไปได้นะคะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยค่ะ คือวิวดีมากอะทุกคนไม่มาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายตังค์กันนะคะ เรามากันอยู่ 6 คนนะคะ โอ้ยนี่เลยนะคะ เราก็เข้างานกันแล้ว เรายังไม่กินน้ำนะคะทุกคน
ต้องแกะมาแล้ว
แต่ว่าเราต้องไปซื้ออาหารแกะก่อนนะ เดี๋ยวซื้อที่ไหน
เออ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
30 บาทค่ะ แครอทเท่าไหร่นะคะ
อาหารยัง เดี๋ยวเราจะไปให้น้องแกะกันนะคะ โอ้ยไปไหนอ่ะ มันเห็นไหม
น้องทำอะไร
คนดูน้องแกะ
สาวให้หลายๆตัวมาร่วมกัน
คือน้องสายตาสั้นมากนะทุกคนแล้วก็เราก็กลัวนิดหน่อย
นี่พอไปเดี๋ยวเราไปต่อข้างบน
เร็ว คือตกใจ
ไม่
คือสายตาสั้นนะคะ เท่าที่ดูมา
มีมาแล้วมาแล้วมาข้าวหลามเต็มเลยเนี่ย
โอ๊ย ใจเย็นใจเย็น
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่าแบบ น้องตัวใหญ่มากอะทุกคนแบบ จับคนดูหน่อยได้ไหม
บีบีเราสองคนนี่คือแบบ
ขนแบบ โอ้ยนุ่มมากคือนุ่มจริงๆอะ
อุ้ย ไม่ยอมให้จับตัวเนี้ย
ดูสิ
อุ้ยทำไมตัวนี้มัน เวลาจับอ่ะเนี่ยดิ้นอ่ะตัวนี้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นุ่มอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวเราเดินไป
น้อง น้องพี่ไม่มีจ้า
คนดูนี่นะ อันนี้คือที่เกา เราบังคับ เกาหลัง โอ้ยทุกคนแบบวิวดีมากอ่ะ คือ
เอาเราหมดแล้วประสงค์ยังไม่ทันไหน
ดูทุกคนเราซื้ออันเนี้ย30 บาทนะ แล้วน้องแกน่ะกินไวมากเลย
ไม่เชื่อตัว
ตอนนี้เหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดูนะคะ อุ้ยน้องแกอยู่ที่นี่เยอะมากทุกคน มาเข้ามา ทุกคนเนี่ยแก่เยอะมากเลย แก่เยอะมากทุกคนไม่เป็นไร คือมีคนเยอะมากแสดงว่ามีคนให้น้องแกะเยอะมากเหมือนกัน ทุกคนมันมีน้องแกะที่โดนตัดขนแล้วนะคือตัวเล็กมากเลย เดี๋ยวให้ดูนะว่าตัวเล็กขนาดไหน คือมันตัวใหญ่เพราะว่ามันมีขนที่คุมอ่ะ ดูแหละทุกคนดู ทุกคนน้องแกะเยอะมาก ตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่นะคะ คือ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะทุกคน เราออกจากที่บ้านมาประมาณสัก บ่าย 2ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็มา คือทางแบบดอยมาก คือเรามาจากดอยใช่ไหม เวลาเราลงอ่ะ เราจะแบบลงเงี้ย แต่พอมาที่เนี่ยเราก็ลงเหมือนกันนะ เวลากลับเราก็ต้องขึ้นเงี้ย คือ เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่พอมาเห็นน้องแกะแล้วคือแบบโอ้ยน้องน่ารักมากทุกคน ชอบอ่ะ โดยเฉพาะขนมัน คือจับแล้วนุ่มมาก คนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ เราก็มาไกลอยู่นะคะ จากดอยมาดอยอ่ะทุกคน แต่ว่าเพราะว่าเราอยากจะดูน้องแกะนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้ว ก่อนที่เราจะกลับนะ เราจะไปแลกนี่เลย น้ำดื่มนะคะ ค่าเข้า100 บาทพร้อมกับ เครื่องดื่ม1อย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวยไหม
โอ้ไม่ได้จ้าฝั่งนี้ถ่ายไม่ได้จ้า
ตอนนี้เราสั่งอิตาเลียนสตรอเบอรี่นะคะ โซดา เรียกว่าอะไรเรียกไม่ถูก อร่อยอยู่นะทุกคน วันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สุดยอดมากแดดแรงมากแต่ว่าตอนนี้ได้เครื่องดื่มเย็นๆนะคะชาพีช สดชื่นขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
จัง
Cheers โออิชิ ไปกินไปหาร้านกิน
บ๊ายบายนะคะ